ภาพเดิมดินมันก็ไม่ดีอย่างนี้จ้ะก็ต้องขุดก่อน ขุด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 แล้วเอารถไถ ทีนึง พอรถไถแล้วทีนี้เราก็ขุดหลุม ขุดหลุมแล้วทีนี้ละลงปลูก ปลูกก็นานกว่าจะเสร็จเนาะปลูก2 คน 3 คนก็ไม่ค่อยอยากจ้างคนหรอก แล้วก็ทำเอาแต่ก่อนมันสวยแต่ตอนนี้มันเพี้ยลงไง ก็เลย ต้อง ปล่อยมันไปอย่างนี้แหละ ตั้งแต่ ได้ไปวัดพระธรรมกายมาก็ หลวงพี่ท่านก็บอกว่าสัมมาอะระหังเด้อโยม ก็เลยข้ามมาก็ต้องทำทุกวัน กินข้าวเสร็จก็ต้องทำนอนไม่ได้ต้องทำก่อน ทำเสร็จก็ค่อยนอนตื่นเช้าบางทีก็ตี 4ก็ลุกขึ้นมาก็ทำ ทำทุกวันทำงานไปก็สัมมาอะระหังสัมมาอะระหังไปเรื่อยๆไปจนกว่า เมื่อยก็พักเวลานึกถึงก็ทำอีกทำตลอดมือก็ถือเกี่ยวดึงหญ้าไปตามโคนสัมมาอะระหังสับไปก็สัมมาอะระหังไปตามสวน ไปเรื่อยๆอ่ะ มีความสุขแต่ใจก็สบายด้วย เวลาตอนเย็นนั่งสมาธิ ตัวเราก็เบาด้วยไม่อึดอัด ดีเบา แต่ก่อนจ้ะแต่ก่อนเนี่ยทำทีแรก โอ้ยหงุดหงิดหนักตัวเหนื่อย แต่ตอนนี้ทำถึง500ไม่เหนื่อย นั่งไปสบาย บางวัน600ยังได้ จ้ะทำทุกวัน แก้วมังกรเนี่ยก็ดูที่ไหนกิ่งก็ไม่สวยแต่พอออกลูกมาก็ รู้สึกว่ารอบนี้ได้เยอะก็รู้สึกว่าดีขึ้นแต่ก่อนขาย400-500แต่ตอนนี้รอบที่แล้วได้ 4,000 อยู่ ลูกมันแต่ก่อนลูกมันจะไหม้เนี่ย แต่ตอน รอบที่แล้วเนี่ยไหม้น้อย แต่เรามองเนี่ยไหม้เยอะนะแต่พอเราเจ็บมันได้ลูกสวยเยอะ
ครับได้ผลผลิตงาม
จ้าแต่ตัวเองก็ยังตกใจเอ๊ะอะไรวะแต่ก่อนมันไม่ได้ทำไมมันได้เยอะจัง ได้เป็นหลายตะกร้าแต่ก่อนมันขายไม่ได้แต่ตอนนี้โอ้ดี นี่มันจะเป็นอย่างนี้เนาะท่านถึงบอกให้ทำแล้วจะทำไปเรื่อยๆตลอด จนกว่าชีวิตจะหาใหม่แหละคิดว่าดีแล้วเข้าถูกทางแล้วหลวงพี่ <laughs> จ้าทำแล้วก็สบายใจ ไอ้สามีก็บอกดีเว้ย แม่มึงสัมมาอะระหังกูไม่ค่อยถูกด่าเท่าไหร่เขาว่า <laughs> ปงแล้ว <laughs> ก็บอกปงแล้วไม่ด่าแล้วแล้วแต่เขาบอกงี้ มีความสุขขึ้นค่ะ รู้สึกว่า ครอบครัวก็รู้สึกอบอุ่น ไม่ค่อยได้ทะเลาะกัน ไม่ค่อยนี่กันเท่าไหร่ก็อยู่ไปเรื่อยๆจ้ะ อยากจะฝากให้ ญาติโยมทุกคนจ้ะ ให้เขาได้สัมมาอะระหังกันทุกคน จะได้ จิตใจเบิกบาน มีความสุขด้วยค่ะ ดีมากๆเลยล่ะ ไม่ใช่ว่าดีขึ้นเฉยๆ ดีมากๆเลย
ภาวนาทุกวันไหม
ทำทุกวันจ้ะหลวงพี่ตั้งแต่จากที่มาจากวัดก็ทำทุกวันทุกวัน ไม่เคยขาดสักวันน่ะ เหนื่อยแค่ไหนก็ทำ ถ้าไม่ทำแล้วมันเป็นยังไงมันนอนไม่ได้ ต้องทำ มันเป็นนึกถึงอยู่ในใจอ่ะ ต้องนึกถึงสัมมาอะระหัง สัมมาอะระหังอยู่ในใจทุกวันทุกวัน ทำเสร็จก็ค่อยนอน บางทีตีสองตีสามนอนไม่หลับก็ลุกขึ้นทำ บางวัน คิดว่าเจ้าของนอนน้อยกว่าที่นั่งสมาธิ <laughs> ทำทุกวันนอนไปนิดนึงรู้สึกตัวนอนไม่หลับก็ลุกขึ้นทำอีก ทำไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าดีดี ตัวเบา แต่รู้สึกว่าเห็นองค์พระแล้วแหละ
ลักษณะองค์พระที่เห็นเป็นอย่างไร
องค์พระจะองค์สีทองจ้ะ
อ๋อพระสีทองนะจ๊ะ
สีทอง แต่ตรงท้องเราเนี่ย มันจะเหมือนเป็นโพรง ใจเราต้องนิ่ง ไม่วอกแวกไปไหน
อ่า ไม่วอกแวกเลย
หูเราเนี่ยถึงจะได้ยินเสียงอื่นก็ช่าง แต่ใจเราต้องอยู่ตรงกลางท้องเรา
หูได้ยินหมดแต่ไม่สนใจ
จ้ะ
ใจมันอยู่ตรงกลางตลอดใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็นิ่งด้วย
หูเนี่ยได้ยิน ลูกเปิดโทรทัศน์ก็ได้ยิน หลานร้องอยู่ข้างห้องก็ได้ยิน แต่ไม่ได้สนใจหรอก ปล่อยมันร้องไป แล้วก็ทำของเราไปเรื่อยๆ บางวันก็จะเห็นเป็นดวงแก้ว
อ่ามันเป็นดวงแก้วใช่
จะเห็นเป็นดวงแก้ว มีความสุขมากจ้ะ มันสว่าง มันก็อยู่ในถ้ำท้องเราอะ ถ้าเวลาไหนเห็นจริงๆแล้วไม่อยากจะลุกเลย
นี่เห็นแล้วไม่อยากจะลุกเลย
<laughs> ต้องนั่งไปเรื่อยๆ อยากให้ทุกคน นั่งสมาธิแล้วก็ทำใจให้นิ่ง แล้วก็จะได้เห็นดวงแก้ว ได้เห็นองค์พระ ได้เห็นองค์หลวงปู่อยู่ในท้องเราด้วยจ้ะ
ตอนเห็นดวงแก้วองค์พระ อยากเห็นหรือไม่อยากเห็น
ตอนนั้น ใจอยากเห็นจ้ะ ที่แรกอยากเห็นเลยแหละ
อ่า
อยากเห็นยิ่งไม่เห็น
ใช่อยากเห็นไม่เห็นแต่พอเฉยๆกลับเห็น
อยากเห็นยิ่งไม่เห็น
พอเฉยๆกลับเห็น
พอเรา นั่งแล้ว องค์หลวงปู่ลอยมาเนี่ย เราจะเพ่งตาดูจะอยากเห็นไม่เห็น
อ่า
เราต้องทำเฉยๆ
เฉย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 
แต่ก่อนเนี่ยนั่งเพ่งเข้ามาใกล้แล้ว เข้ามาใกล้แล้ว ไม่เห็นจ่อย พอเราไม่สนใจ จะเห็นสว่างเลยตรงท้องเราอ่ะ
มีเทคนิคการภาวนาสัมมาอะระหังอย่างไร
วันนี้เราได้แค่100วันหลังมาเราต้องทำให้เพิ่มขึ้นไปอีก วันนี้ไม่ถึง100วันหลังต้องทำให้ถึง100พอได้100เราก็ต้องทำให้ถึง150 บืนไปเรื่อยๆเอาไปมาได้เลยทำไปเรื่อยๆทำไปถึง500 600ก็ทำได้แต่ตอนนี้ไม่เหนื่อยแล้วใจให้นิ่งถ้าใจเราไม่นิ่งมันก็ไม่ได้เหมือนเดิม ต้องทำใจให้นิ่ง
ภาวนาสัมมาอะระหัง ชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
ดีค่ะดีดีดีทุกอย่างครอบครัวเราก็อบอุ่น แล้วก็เรื่องการเงินการอะไรเราก็ยังไม่ถึงขั้นรวยกับที่พวกที่ท่านพูดมาเนาะเราก็รู้สึกว่าครอบครัวเราก็ดูอบอุ่น อบอุ่นกว่าเดิมอ่ะฝากบอกทุกคนนะคะต้องตั้งใจทำจ้ะ วางใจของเราให้สงบแล้วเราจะได้ทุกสิ่งเหมือนที่เราได้ชมในโทรทัศน์เนี่ย ถึงไม่ได้เหมือนที่ท่านพูดมาเราก็ได้ความสุขในครอบครัวของเรากลับคืนมาจ้ะ